สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหากใครสนใจไปลุยกันได้นะครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่น่าเชียร์ในค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีวันนี้นะครับให้เชียร์ทีมอย่างยูเว่ไปได้เลยครับนี้จะเปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างเลเช่สำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างยูเว่นะครับห้านัดในเซเรียฤดูกาลนี้นะครับชนะคู่แข่งไปสามนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมโดยเกมที่แพ้นะครับนั่นก็คือเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้ซาซูโร่นะครับสองประตูต่อสี่นะครับนั่นหมายความว่าเกมนี้นะครับกลับมาเล่นในบ้านตัวเองน่าจะต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาครับเชื่อพวกเขาจะเน้นอย่างแน่นอนครับวันนี้ตัวหลักๆของยูเว่ครับที่จะลงเล่นจะนำทัพโดยนักเตะอย่างเฟเดเคียซ่านะครับมีดูซานวลาโฮวิชครับแดนกลางอย่างพวกฟาบิโอมิเรตตินะครับมีโลกาเตลลี่นะครับมีราบิโอเกมรับครับนำทัพโดยเบรเมอร์แล้วก็ดานิโลนะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเลเช่ซึ่งเลเช่นะครับออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับในเกมเซเรียอิตาลีเล่นมาห้านัดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปสามเสมอไปสองครับปีนี้ถือว่าฟอร์มร้อนแรงทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้วัดด้วยมาตรฐานชื่อชั้นฟอร์มการเล่นต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าทีมอย่างยูเว่นะครับยังไงก็เหนือกว่าเลเช่อยู่แล้วนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยเกมที่แล้วเพิ่งแพ้มาและที่สำคัญครับสถิติ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับปรากฏว่าสามเกมหลังสุดที่เจอกันยูเว่ชนะเลเช่ทั้งสามเกมครับดังนั้นเกมนี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเชียร์ทีมอย่างยูเว่ไปได้เลยครับเล่นในบ้านเกมนี้เชื่อว่ายูเว่จะสามารถยัดเยียดความปราชัยเกมแรกให้กับทางเลเช่ในวันนี้ครับคู่นี้เชียร์ยูเวนตุสไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับให้เชียร์ทีมอย่างเซบีย่าไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างอัลเมเรียทีมบ๊วยของตารางครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเซบีย่าครับสามนัดในการลงเล่นนะครับผลงานถือว่าเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วนะครับไม่แพ้ใครมาสามเกมที่ผ่านมาครับชนะไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปสองครับตัวหลักๆในวันนี้ที่จะลงเล่นครับนำทัพโดยราฟาเมียนะครับเป็นหน้าตัวเป้าส่วนตัวปั้นเกมนะครับก็จะมีทางลูคัสโอคอมโปสครับโอลิเวียตอเรสครับอีวานราคิติชแล้วก็เกมรับนะครับนำทัพโดยโลอิกบาเด้นะครับแล้วก็รวมไปถึงทางเนมยากูเดลนะครับนี่คือนักเตะตัวหลักๆของทางเซบีย่าในค่ำคืนวันนี้เลยครับแต่อย่างไรก็ตามนักเตะอย่างเซโครามอสวันนี้มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้นะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างอัลเมเรียซึ่งอัลเมเรียนะครับผลงานในการลงเล่นลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ผลงานโคตรห่วยครับหกนัดที่ผ่านมายังไม่สามารถชนะคู่แข่งได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันนะครับฟอร์มการเล่นโคตรห่วยคู่นี้นะครับย้อนกลับไปดู head to head ย้อนหลังที่เจอกันนะครับปรากฏว่าห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอมานะครับทีมอย่างเซบีย่าชนะรวดทั้งห้านัดครับฟอร์มการเล่นดูดีกว่าเยอะถือว่าเป็นบอลแพ้ทางกันอยู่ครับแล้ววันนี้เซบีย่าเล่นในบ้านด้วยฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้เซบีย่าจะสามารถชนะได้และจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปครับเชียร์เซบีย่าไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในเวลาตีสองครึ่งครับให้เชียร์ทีมอย่างบาร์เซโลนาไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างมายอร์กานะครับสำหรับทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับผลงานในการลงเล่นห้านัดหลังสุดในเกมลาลิก้าสเปนครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งรวดทั้งห้านัดครับเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆครับวันนี้จะนำทัพโดยผู้เล่นอย่างแตร์สเตเกนนะครับเกมรับนะครับก็จะมีนักเตะอย่างโรนัลด์อาราโคนะครับมีชูคุนเด้แบ็กซ้ายเป็นทางอาเลียนโดบาลเด้นะครับแบ็กขวาจาวกันเซโลมิดฟิลด์ด้านกลางนะครับก็จะมีทางกาบี้นะครับมีโรเมอูนะครับวันนี้เฟรงกี้เดยองเจ็บนะครับแล้วก็มีทางอิลคายกุนโดกันแผงเกมรุกครับราฟินญานะครับด้านขวาด้านซ้ายครับก็จะเป็นทางชาวเฟลิกแล้วก็หน้าเป้านะครับก็จะเป็นทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็ถือว่าชุดนี้ใช้ได้เลยทีเดียวครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างมายอร์กานะครับซึ่งผลงานหกนัดในลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ปรากฏว่าผลงานก็ถือว่าห่วยมากครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับฟอร์มแบบนี้ไม่น่าจะหยุดความร้อนแรงของบาร์ซ่าได้แล้วก็คู่นี้นะครับสถิติในการเจอกันสิบเอ็ดนัดหลังสุดทุกรายการที่เจอกันปรากฏว่าบาร์ซ่าชนะมายอร์กาทั้งสิบเอ็ดเกมเลยนะครับดังนั้นดูจากสถิติแบบนี้บาร์เซโลนาเหนือกว่าเยอะเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะบุกไปชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปคู่นี้เชียร์บาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่แรกตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีบอลเซเรียอิตาลีเชียร์ทีมอย่างยูเว่นะครับแล้วก็ลาลิก้าสเปนครับสองคู่คู่แรกในเวลาเที่ยงคืนตรงครับเชียร์เซบีย่าตีสองครึ่งเชียร์บาร์เซโลนาไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดี